ไม่รักเรา เราไม่เป็นอะไร พอเริ่มโตขึ้น เราเข้าใจดีว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจที่ฝัน เราเลิกคาดหวังกับสิ่งต่างๆรอบกาย เราไม่สามารถทำให้ทุกคนมารัก เราห้ามความคิดของใครไม่ได้ หากใครบางคนรู้สึกไม่ชอบเรา หากใครบางคนจะเกลียดเรา และต้องการเดินออกไปจากชีวิต หากคนนั้นมีความสุขแบบนั้น เราจะยินดี เราเคารพในความรู้สึกเหล่านั้นของผู้คน การดูแลความสัมพันธ์ที่มีอยู่รอบกายเป็นเรื่องยาก เราคงไม่มีพลังมากพอที่ขอร้องให้ใครอยู่ เราไม่มีความพยายามมากพอที่จะปรับความเข้าใจ เรารู้ว่าทุกคนเข้าใจดี ความพยายามที่คนอื่นไม่เห็นค่ามันน่าเศร้าแค่ไหน คนอื่นไม่รักเราไม่เป็นไร อย่างน้อยเราต้องรักตัวเองมากๆก็พอ